สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ
ยังไงใส่ใจเอาไว้ให้เขาลูกน้อง
คลิปนี้มา เยี่ยมน้องทรายครับนะครับ
มีงานเฮ็ดตลอด
มาเยี่ยมน้องทรายเนาะมื้อนี้ น้องทรายจอนนี่ครับ
ของเราในเมือง
เยี่ยมน้องทรายอยู่ไร่อ้อยครับอยู่ป่าอ้อย มื้อนี้ มีแต่อาณาจักรป่าอ้อยครับแถวนี้
ปีละร้อยกลับกัน ไม่
พื้นที่ 300ไร่ครับแถวนี้แม่นเบิด
ไม่
โอ้โห แม่นเบิดผู้ครับ
โอ้ทุกคนไปภาคใต้ไปได้กับลานเคย เฮ็ดเวียกอยู่สวนปาล์ม
มาชมไป88ครับ เป็นกำลังขับมา88ครับอัน24บ่หั่นน่ะ
21
21ครับ21หดอ้อยโอ้แน่นอนเถอะวะ จอดอยู่กลางสวนหม้องเดียวเลยครับ หมุนรอบเอาเลยนะ
ว่าแล้วก็มา
โอ
อ้ยู่มาตลอดแล้ว
ฮอดไกลขนาดเลย โอ้พี่ครับพี่
แม่น
ฮอดไกลอีหลีนี่ จอดอยู่กลางสวนนี่ จอด ย้ายบ่เกิน2เทื่อนะนี่เนาะ
บ้านสามเทื่อ
3เทื่อ ทั่วเบิดเลย โอ้ ได้การครับพุ่นน่ะ หดอ้อยเนาะ
รถตัด
21หดอ้อย24เฮ็ดเอ้ย88เฮ็ดไปจังอันนี้นะ
มาถึงรถที่งานไปจอดไว้อยู่
รถปิกอัพไผอะน่ะ
เรียบไว้เนี่ย
มันเป็นไปยังอะ
แค่นั้นมันไปหลอกเครื่องนี้
โอ
ไป้ฆ่าขี้ไส้
<laughs> นี่ครับ88เพิ่น บ่ธรรมดาครับมีทั้ง88ทั้งอัน21
อีเฒ่าบ่ไทยมันแหน่อยู่เถียงเนี่ย
ใช่ ฮะ
อีเฒ่าอยู่เถียงยางบ่ไทยมันแหน่
โอ้ ฟอร์ด 6600นะบ่ ครับนี่เครื่องดื่ม รถนะบ่ปั่นหรือเครื่องเดี๋ยวนี้นะอันนี้นะ
เครื่องอยู่ล่างพุ่นน่ะ
เครื่องอยู่ล่าง
คันสีส้มบ่เข้าร่องบ่ได้
รถนายกอันนั้นซื่อลากอันนี้มาซื่อบ่เดี๋ยวนี้นะ
เอามาเป็นไอ้ขาตั้งสติกเกอร์ซื่อ
โอ้ โอ้ไกลพอแล้วเนาะ
อัดบ่ได้สายมันรับบ่ได้สายมันแตก
โอ้ บ้า ไปหดยางกรีดเบิดปีแล้วบ่จักนี่
ว่าสิเอาขึ้นไปหดอยู่
อาทิตย์ละเทื่อนี่ก็ได้การแล้วนะนี่
มันเลี้ยวอ้อยซะก่อนเลี้ยวจากอ้อยซะก่อน
หดอาทิตย์ละเทื่อ
ปีกายก็หดอยู่ปีกาย
ใครอยู่บ่จัก ย้ายบ่กี่บ้องนะเฮ้ยนี่
โอ้หดยางก็สิฆ่าต้นมันคือเก่าแท้
ข้ากะยาแล้วมันฉีดไปอยู่นี่แหละเนาะ
เกี่ยมมันก็สิไปถือ
ไปเทื่อละร่องเทื่อละมันก็ได้อยู่ดอกเทื่อละ3ร่องเนาะ
ไอ้สีดไปติดต้นมันก็รุดแต่จึงอยู่
กะยามัน เฮาก็กะไปเป็นแถวเป็นแถวน่ะ
ซุ่มอยู่บ่เกม
อาณาจักรครับมาเบิ่ง88เพิ่นครับนี่
แล้วเปียกแต่หนา
88
อะไรเงี้ย
โอ้
ก็มาเนี่ยมาเขาให้
ล้อหน้านี่มันซ้ำกระป๋อมบ่ตัวนี่ <laughs> มันซ้ำล้อหลังกระป๋อมเด้
มันนำกัน ซ้ำ L40 แล้ว
10 12.4 24เนาะ ขอบเดียวกับ ล้อหลัง36เลยนี่เนาะ โอ้88สิขับเป็นบ่88นี่
ง่ายๆเดี๋ยวแฮงไปอย่างวันขาด
ใส่ริปเปอร์ครับริปเปอร์ ขูดอ้อย ใส่ปุ๋ย มันรถใหญ่มันใหญ่เนาะ แต่ล้อหน้าก็ซ้ำล้อหลังกระป๋อมแหละ เอาสิลองอันขับเบิ่ง88เบิ่งครับ ขับเป็นอยู่บ่นี่ อีหยะ ลอง88เบิ่งครับ โอ้หาได้เท่าใดนี่400หาได้400กว่าชั่วโมงหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ คือว่าแต่ดนแหละ
ปีนึงแล้ว
เออ ใส่เกียร์หยังใส่นี่ ใส่นี่ใส่เกียร์หยังสมมุติว่าแล่นซื่อๆนี่
แล่นซื่อให้สองแล่นซื่อเกียร์สองเกียร์นั่นใส่สอง
ใส่เกียร์สองเนาะแล่นซื่อ
เหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์สองไว้
นี่เนาะ
เอาหางกับใบมีดขึ้นไป
เออ
ใบมีดไปเนี่ย
แต่ โอ้ตัวนี้เนาะไม่มี
คลัตช์บ่เหยียบก็ได้คลัตช์ถอยหลังบ่เหยียบนะ
บ่เหยียบก็ได้เนาะว่า โอ้บ่ต้องเหยียบคาดก็ได้เพิ่นว่า มันบ่ถนัดเนาะ อ๋อ โอ้ขับรถใหญ่ครับมื้อนี้ ลองขับรถใหญ่เนาะ โอ้ต่างกันกับขับกระป๋อมเลยครับต่างกันกับขับ36เลย สูงหลายเนาะ ตำป่าได้สิคักเนาะ โอ้ เข้าเกียร์แบบบ่ต้องเหยียบคาดครับยอด เนาะครับ เขาเอื้อนว่าไฮดรอลิกชัตเทิลเนาะครับเกียร์ไฮดรอลิกชัตเทิล บ่เหยียบคาดก็ได้ครับรุ่น เด้อครับสิลอง สิเข้าเบิ่งแบบบ่ต้องเหยียบคาดเนาะ นี่ ถอยเองเลยครับ นี่ โอ้ คล่องโตครับ รถก็ยังใหม่ เอ้ย ฮะ โอ้ได้การแล้วสำนี้ก็ได้
โอ้เปรียวมากเลย เพื่ออยากขาย36
คักอีหลีรถใหญ่นี่เนาะ จับรถใหญ่นี่
เพื่ออยากขาย36 ก็อยาก
เป็นตาตำต้นไม้คักแท้ แปด
หนักโตมันหลายเด้
ฮะ
หนักโตมันหลายกว่าเก่า 5 700-800 กิโล เกือบตันเลย
เกียร์ก็บ่เหยียบคลัตช์ก็ได้เนาะ รถ บ้า คล่องโตเนาะ
แฮงอยู่รถคูโบต้า
โอ้ มันก็แฮงอยู่นั่นแหละ ถ้าบ่แฮงเขาก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
แต่ที่ว่าคูโบต้ามัน มันก็เฮ็ดงานได้ส่ำกัน เฮ็ดงานใส่กัน แฮงบ่แม่นว่าอันนี้ดอก กับนิว 90 นั่นบ่ลื่นกันนะ เฮ็ดงาน
รถใหม่เนาะ แสดงว่างานดันก็ยังบ่ทันได้ปานใดนี่เนาะ
สิไปดันได้ ดันรถยางก็ดัน ปรับสวน
บ่ได้มีป่าให้ดันเนาะ
เบิ่งว่าปีหนึ่ง 400 ชั่วโมงแล้วไป
รถก็จังว่าออกแต่ดนนะฮะ แต่ 400 นึง
ปีละ 400 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ
จัดโบเข้าไปได้แม่ ปิ้วๆ เข้าไปได้แม่
เจ้าของเพิ่นผู้ใดเฮ็ด มัน 2 ปีบ่ มันจังสิเบิดรับประกัน 2 ปี
โอ้ย อย่าไปท่าเบิด มันบ่เป็นไปหยังดอก
บ่เป็นเพียงดอกเฮา
โอ้ย นะ ประกันเครื่องเนาะ ขาดแต่ประกันเครื่อง
คันแม่นรถข่อยเองนะ บอกให้ต้นห่างออกมาแล้วแต่งใหญ่ๆ ใส่แล้ว ต้นห่างออกมาบ่จักยาวเพียงแค่นี้ห่างแล้ว